สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร วันนี้ย่าพรจะพาดูบ้านใหม่ของย่าพร นี่คือต้น ไม้ที่ย่าพรซื้อมาจากคลองสิบห้า ชื่อว่าต้นทองอุไรต้นนี้ไม่ค่อยมีดอก มีดอกอยู่ดอกเดียว ต้นนี้ก็มีดอกเดียว ต้นนี้มีหลายดอก ต้นนี้ก็มีหลายดอกค่ะ สวย สามต้นนั้นดอกออกแค่นิดเดียว สามต้นนี้ดอกออกเยอะค่ะ นี่ก็ต้นทองอุไรที่ซื้อมาจากคลองสิบห้า มาปลูกที่หน้าบ้านหน้าบ้านย่าพร หน้าบ้านบ้านใหม่ของย่าพร ตรงนี้ก็มีสามต้น อันนี้ต้นลิ้นมังกรขอบทอง ตรงนี้คือโรงเรือนแคคตัสกับม้าหิน เต่าหินอ่อนที่ซื้อมา มาเมื่อวานนี้เขามาส่ง ด้านนี้ด้านหน้าบ้าน มีกระต้นส้มจี๊ด
ทำไมอ่ะเอามาคิดงั้นอ่ะ เอาไว้จะไม่ได้เลยได้เปล่าวะ
ต้นกุหลาบ
ได้แต่จะเสียหรือเปล่าดูมันเป็นอะไรหรือเปล่าขยับดูดิ
นี่คือไหที่ย่าพรซื้อมา จากคลองสิบสี่ ไหใบนี้ใบร้อยสี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ต้นดาวเรือง ซื้อมาแต่วันที่สิบห้าสิบหก มีนาคม เอ๊ะไม่ใช่ เดือนอ่ากุมภาค่ะ วันที่สิบห้ากุมภาย่าพรซื้อมาจาก ตลาดต้นไม้คลองสิบห้าก็ยังมีดอกอยู่นะคะ ตรงนี้ด้านนี้เป็นด้านข้างของบ้าน ย่าพร เราก็จะ กั้นรั้วค่ะ กั้นรั้วด้วยไม้ฝาเชอร่า นี่คือถังน้ำ สองพัน ลิตร แล้วด้านหลังนี้ก็จะกั้นรั้วด้วย ลวดหนาม เพื่อการขโมยเข้าบ้าน ประตูหลังบ้านปิดอยู่นะคะ ย่าพรก็ทำ รั้วลวดหนาม คุมไปถึงบ้าน ช่างแมนเลย เนื้อที่สองงานค่ะ ตรงนี้เครื่องซักผ้า แล้วก็มีเปิด ปล่อยดินไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อจะเก็บไว้ปลูกสวนครัว อันนี้ก็มีต้นกล้วยงอกขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มี มะม่วง มะม่วงเบาที่ซื้อมาจาก ตลาดคลองสิบห้า แล้วก็มะยมเปรี้ยวซื้อมาจากคลองสิบห้า เอามาปลูกค่ะ
ป้าจะมีติดความรู้
อันนี้คือโรงเรือนแคนตัสของแผ่นแผ่น ก็เอาแคนตัสเข้ามาไว้ในโรงเรือนแล้วนะคะ
แม่คือ เละไหม เละใช่ไหมมีแล้วเละทุกเด็กข้างบ้านใจร้อนนี่รอลูกไม่ได้
ทำ
รอยสั่งทำรอบแบบไม่รู้เรื่องอะไรหรอกมั่ว
ต้นสนบูค่ะ อันนี้ก็สนบูสองต้น มาดูแคนตัสของแผ่นแผ่น
มีแมวมีแมวด้วย นี่กลมมือหน่อยเออไหนถ่าย เปิดมีข้างบน
อ่ะเขาก็มองนู่นไหนมองแมวแมวด้วย
ไม่มองทำไมละแมว
มองแมวแมว
เขาให้ถ่ายแคนตัสไปมองแมว
แคนตัสของแผ่นแผ่นที่ย้ายมาจากบ้านชมพู ดูข้างบนกัน
ไปทางไหน
ไม่ไปเหรอ
ไหน
นี่คือด้านล่างค่ะ ด้านล่างเพิ่งปลูกใหม่ หลบแดด
ไม่ว่างครับเดี๋ยวลม ร้อนได้ประมาณสิบ กำเหลือเกิน
ใครเหลือก็มาเกินนี่กะ นี่ ตัวกุ๊กไก่
ถ่ายเป็นเด็กน้อยถ่ายของเลย
ยุ่งกับเขาเลย
ถ่ายไม่สวยไหมแบบเออ
เขาก็ ส่องดูแคนตัส ทั่ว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 
ได้ถ่ายไหมตกลงไม่ได้ถ่าย
ถ่ายอุโมงค์อ่ะแต่ว่าไม่ได้เดินลงไปไม่ไหวทาง
ผมบอกแม่แล้วไปไม่มีความหมายหรอกแม่บอก
ทางลำบาก
รู้
น่ากลัวจะตายแล้วใส่เอาไม่ต้องอะไรนี่เดินไปแค่กระชันนิดเดียวยังไม่ทันได้ลงนะแค่เดินขึ้นเนี่ยหกล้มไปสองรอบ
แม่นะ
เออ
ก็หินก้อนใหญ่สโลทะแล่เลย
ลงไม่ได้หรอกผมบอกแล้ว
ผมบอกลงไปก็ได้แค่ประกัน
ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
เรื่องไปไม่รู้เรื่อง
ท่านผู้ชมที่เข้ามา
ตัวเองไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา
แล้วใส่รองเท้าแตะไปด้วยไง
รับชมช่องย่าพร
แล้วไปเดินลงเขาอะแม่ว่าจะรอดไหมแค่ไหนแค่เดิน
ขอช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรด้วยนะคะ
เราก็อุตส่าห์พูดอยู่นะ พูดเหมือนพวกใครได้ยินอ่ะ ร้องเลย โหทำไมคนน่าเกลียดจังวะ
สวัสดีค่ะ